พัทลุงนะครับเจ้าของผวาคนร้ายครับบุกทำลายสวนทุเรียนแล้วก็ทิ้งจดหมายเรียกค่าคุ้มครอง
อืม โอ้น่ากลัวครับ
นะครับเขาบอกว่าตอนนี้โจรพัทลุงนะครับยังดุแล้วก็ออกอาละวาดนะครับรังแกชาวบ้านเนี่ยไม่เลือกแม้แต่ชาวสวนทุเรียนก็ยังถูกข่มขู่แล้วก็เรียกค่าคุ้มครองด้วยคุณผู้ชมตอนนี้สร้างความหวาดกลัวให้กับเจ้าของสวนเนี่ยหลายรายด้วยกันนะครับ
ฮะ
เจ้าของสวนทุเรียนนะครับ 5-7 รายครับในพื้นที่ตำบลลานข่อยอำเภอป่าพยอมนะครับจังหวัดพัทลุงครับได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักเลยตอนนี้นะหลังจากที่สวนทุเรียนนะครับที่ปลูกไว้เนี่ยโดนคนร้ายไม่ทราบจำนวนครับเข้าทำลายโดยการปอกเปลือกตรงโคนใช้น้ำกรดรดโคนต้นนะคุณก้องนะโดยที่กำลังยืนต้นตายนะครับพร้อมกับทิ้งจดหมายเรียกค่าคุ้มครองโดยใจความในจดหมายนะครับเขียนว่าพวกเราจะขอความช่วยเหลือถ้าหากไม่ได้ตัวอย่างมีให้เห็นไว้แล้วที่ต้นทุเรียนถ้าไม่อยากให้ต้นทุเรียนตายหมดทั้งสวนให้คุณติดต่อไปที่ลูกพี่ที่เป็นหัวหน้าแก๊งโดยให้เวลาไม่เกิน7วันแล้วก็เน้นด้วยว่าเน้นไม่เกิน7วัน
อืม ครับ อืม
นะครับมิเช่นนั้นจะดำเนินการขั้นเด็ดขาดวันนี้เขียนเหมือนตำรวจเลยนะ
ครับ
จะดำเนินการขั้นเด็ดขาดนะครับทำให้เจ้าของสวนทุเรียนนะครับว่าตอนนี้ต่างผวาแล้วก็กลัวจะได้รับอันตรายทั้งชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินนะครับบางรายไม่กล้าแจ้งความเพราะว่าอิทธิพลมืดบางรายนะครับคุณผู้ชมเจ้าของสวนเนี่ยเข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนสภ.ป่าพยอมจังหวัดพัทลุงแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่สามารถดำเนินการอะไรได้เลยนะครับโดยเฉพาะที่สวนของนายเอกชัยรักจันทร์ครับเจ้าของสวนทุเรียนที่ปลูกเอาไว้ในพื้นที่ทั้งหมด30ไร่ซึ่งปลูกมา2ปีกว่าแล้วนะครับต้นทุเรียนเนี่ยกำลังเจริญเติบโตก็ถูกคนร้ายไม่ทราบจำนวนนะครับปอกเปลือกตรงโคนต้นแล้วก็ใช้น้ำกรดเนี่ยราดโคนต้นจนต้นทุเรียนเนี่ยกำลังเฉาตาย
อืม โอ้โห อืม โอ้น่าสงสารนะฮะ
กว่า 10 ต้น2ปีรอมานะคุณก้อง
ครับ อืม
โดยแต่ละต้นนะครับบอกว่าค่าดูแลเนี่ยเฉลี่ยประมาณ 10,000 บาทต่อต้น
ครับ
นะฮะก็10ต้นกระแสแล้วอะนะก่อนที่คนร้ายเนี่ยได้ทิ้งจดหมายแล้วก็เรียกค่าคุ้มครองเอาไว้โดยบังคับให้จ่ายเงินภายใน7วันนะโดยจดหมายนะครับมีการใส่ถุงพลาสติกป้องกันน้ำเป็นอย่างดีเพื่อให้เจ้าของสวนเห็นนะครับ
อืม ครับโอ้ เห็นแล้วเห็นแล้วจดหมายขู่นะเห็นไหม
ดูจดหมายเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นจากภาพไหมฮะคือเขียนตัวหนังสือใหญ่เลยล่ะแล้วก็แถมเอาพลาสติกไปหุ้มด้วยกลัวตัวหนังสือมันหาย
ครับ ครับ อ่ะ
นะครับคุณเอกชัยนะครับบอกว่าคงไม่มีเงินจ่ายค่าคุ้มครองนะครับเพราะว่าได้ลงทุนไปกับการทำสวนทุเรียนเนี่ยก็ในใจก็หวังว่าอีก1ปีเนี่ยจะได้รับผลผลิตแต่มาเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็รู้สึกท้อนะครับกับการลงทุนก็เลยฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจครับช่วยเร่งรัดนะฮะเข้มงวดจับกลุ่มนะครับเพราะว่ากลัวว่าหลังมีการข่มขู่มาอีกถ้าหากไม่จ่ายเนี่ยจะมีการฆ่ายกครัว นะซึ่งครอบครัวเองก็ทำมาหากินแต่ถูกกระทำแบบนี้ก็รู้สึกท้อนะครับส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจคุณผู้ชมนะในชุดสืบสวนสอบสวนของภูธรพัทลุงนะครับบอกว่าตอนนี้กำลังเร่งลงพื้นที่เพื่อหากลุ่มคนร้ายที่ทำการก่อเหตุแล้วก็ส่งจดหมายเรียกค่าคุ้มครองนะครับ โดยเบื้องต้นนะยังไม่ทราบว่าใครเป็นกลุ่มผู้ก่อเหตุกลุ่มนี้เป็นกลุ่มใดที่มาสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านนะครับหรืออาจเป็นคู่แข่งทางการค้าของเจ้าของสวนก็ได้